โอ้เวลสิบสองชยินว่าชยินยังไม่อยากได้อะฆ่าเลยแล้วกัน เอ้ย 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 แต่วิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่ชยินเคยทำมาเลยนะคะ ก็คือ เอาละค่ะทุกคนกลับมาพบกับชัยในเกม ARK Survival Evolved วันนี้นะคะชัยก็จะมาทำตามคอมเมนต์อีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน โดยที่น้องนะคะคอมเมนต์มาว่าผมขอ Raptor นะครับพี่ Cha เย็น ถ้าพี่ไม่ทำผมเลิกติดตามนะ อะไรกันครับเนี่ยทำไมแบบขอได้โหดร้ายขนาดนี้นะคะทุกคน เพราะว่า Cha เย็นเนี่ยเคยบอกไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ เคยดู Cha เย็นตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ ก็จะรู้ว่า Cha เย็นไม่ชอบ Raptor เอาซะมากๆเลยนะคะทุกคน มันเป็นตัวที่ป่วนน่ารำคาญแล้วก็แบบเป็นตัวที่แบบเป็นตัวที่ชอบหาเรื่องนะคะทุกคน คือ Cha เย็นไม่ชอบเลยนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยขอให้จับ Raptor โอเคไม่เป็นไรนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ดูวิธีการจับ Raptor เนาะ แล้วก็เพื่อให้สนุกไปกับการจับ Raptor ของ Cha เย็นนะคะ Cha เย็นก็โอเค Cha เย็นทำได้ อันดับแรกนะคะทุกคนอุปกรณ์ในการจับของเรานะคะ ก็จะมีลูกดอกอาบยาพิษนะคะทุกคน crossbow หรือว่าธนูก็ได้ หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็มี rat bear trap ก็ได้นะคะทุกคน หรือว่ามี trap น้อยๆก็ได้นะ Raptor สามารถติด trap น้อยๆได้นะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากให้ Raptor เดินหนีไปไหน ให้ใช้โบล่าอ่าโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะบอกอุปกรณ์กันมาหมดแล้วนะทุกคน เราจะไปจับ Raptor กัน แต่ว่า Raptor เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะชยินรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ได้อยู่ไกลนะคะทุกคนบางทีก็แบบอยู่ใกล้บ้านชยินก็มีนะ วิธีการจับ Raptor ที่แบบง่ายแบบง่ายโคตรเลยนะคะทุกคนนี่นี่นี่ Raptor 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 เจอแล้วเจอแล้ว โอ้เวลสิบสองชยินว่าชยินยังไม่อยากได้อะฆ่าเลยแล้วกัน เอ้ย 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 Raptor ตัวนี้เวลสี่สิบแปดนะทุกคนชยินว่าชยินจะเก็บไปก่อน แล้วก็มีสองตัวตรงนู้นเวลห้าสิบหกแล้วก็เวล สี่สิบสี่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวชยินเนี่ยจะขว้างโบล่าเนาะแต่วิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่ชยินเคยทำมาเลยนะคะ ก็คือเอานกนี่แหละคีบ สมมติว่าเราอยากได้ตัวนี้ใช่ปะเอ้ยตัวนี้ชยินยังไม่อยากได้ อุ้ยตัวนี้เวลร้อยสิบห้าเลยทุกคนเป็น Tek Raptor ด้วยอ่ะเอ้ยเอาเลย นี่ชยินก็จะคีบมันเอ้ยชยินคีบไม่ได้ว่ะทุกคน อ๋อต้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ นี่นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือคีบไอ้เจ้าตัวนี้มาเลยนะคะทุกคนแล้วก็มาจับที่บ้าน <laughs> แต่ก็ ข้อเสียของมันเลยนะคะ ก็คือถ้านกเราเนี่ยแบบเลือดไม่เยอะพอนะคะทุกคน มันก็จะตีเราอยู่แบบเนี้ยเออเอ็งอย่าตีได้ไหมเนี่ยอยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ชายเย็นตั้ง passive สัตว์สุดตัวไว้แล้วนะคะทุกคน ก็ โอ้ย เดี๋ยวนะ เห็นวะ Raptor หาย เฮ้ย Raptor ไปไหน Raptor ไปไหนอะทุกคน Raptor ไปไหนวะโอ้นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก นี่หยิบมาเลยนี่เอามาขังในบ้าน เอามาขังในบ้าน เสร็จละ เจ้า Raptor เออให้มันกัดสัตว์ตัวอื่นของเราไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็ยิง ยิง เฮ้ยสัตว์เราแทงได้อยู่แล้วยิง แล้วถ้าไม่อยากให้มันดื้อนะคะทุกคนเราก็ใช้โบล่ายัดเลยนะ นี่ ปาบ เอายังตีได้อีกเหรอ มันก็แค่ยืนนิ่งใช่ไหมมันก็ยังตีได้ใช่ไหมจ้า อย่าดื้อนี่เห็นไหมนะคะทุกคนถ้าเกิดว่า มันจะสลบใช่ไหมคะยัดโบล่าไปมันก็จะนิ่งๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคนชายเย็นดวงดีมากเลยนะคะทุกคนชายเย็นเจอไอเนี่ย Raptor Tek นะคะทุกคน เป็นตัวที่หายากเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าชายเย็นเนี่ยโอ้โหแบบน้อยมากที่จะเจอ Raptor Tek นะคะทุกคนโอ้โหแบบสุดยอดไปเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูอานกันเลยดีกว่าเนาะก็พิมพ์ไปว่า Raptor นี่นี่นะคะ ก็ Raptor เนี่ยจะใช้เป็นไฟเบอร์สี่สิบห้าหนังหนึ่งร้อยสิบแล้วก็ไม้อีกยี่สิบนะคะทุกคนเอ้ยไฟเบอร์หกสิบห้านะคะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ Raptor นะคะจะใช้เป็นไฟเบอร์หกสิบห้าหนังหนึ่งร้อยสิบแล้วก็ไม้ยี่สิบนะคะทุกคนโอเคแล้วก็ทำในตัวได้นะเดี๋ยวดูซิเชนพร้อมทำไหมเนี่ย นี่อ๋อขาดไฟเบอร์แล้วก็ขาดหนังนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะชายเย็นก็ได้หาวัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่แล้วก็ craft กันไปเลย พอ craft เสร็จแล้วก็เอามาใส่ตัวน้องเลยนะคะทุกคน นี่ ไหนดูซิ อ่าโอ้โหน้ำหนักเยอะเกินเอ้ยน้ำหนักหนักเกินนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนเราก็มาพูดถึงประโยชน์ของเจ้า Raptor กันเลยดีกว่าเนาะเจ้า Raptor เนี่ยมีประโยชน์อะไรนะคะทุกคนก็เจ้า Raptor นะคะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีเลยแบบจู่โจมได้ดีเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันเร็วอ่ามันวิ่งเร็วเนาะแต่ตอนนี้ ตอนนี้คือมันหนักนะทุกคนเดี๋ยวชีนต้องฝากของไว้ที่ตัวไหนสักตัว อ่ะชีนฝากของไว้ที่อาเจนก่อนละกัน โอเคค่ะทุกคนเรามาพูดถึงประโยชน์ของไอ้เจ้า Raptor กันเลยดีกว่านะ เจ้า Raptor ทำอะไรได้นะทุกคน เจ้า Raptor เนี่ยมันเป็นพวกที่วิ่งเร็วนะคะทุกคนสามารถที่จะทำ damage ไปพร้อมๆกับความเร็วของมันได้ นอกจากมันจะวิ่งเร็วแล้วเนี่ย มันยังสามารถตีได้เร็วอีกนะ นี่ดูดิ ดูดิ อ่า ต่อมานะคะทุกคน ไอ้เจ้า Raptor เนี่ยสามารถที่จะ รวบรวมหนังแล้วก็เนื้อได้นะคะทุกคน อ่า โอ้ยแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยวิ่งเร็วมากเลยนะคะทุกคน สำหรับข้อต่อมา ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้สำหรับเดินทางแล้วก็เอาไว้สำหรับหลบหลีกการโจมตีอะไรหลายๆอย่างได้นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเชนจะทำให้ดูนะ เนี่ยมันวิ่งเร็วมากเลยนะทุกคน แล้วก็ไปป่วน ไปป่วนบนโต <laughs> ไปป่วนบนโตนะคะทุกคน นี่แล้วก็แบบวิ่งเร็วๆหนีเลยนะ นี่กระโดดแล้วก็วิ่งหนีเลยนะคะทุกคน อ่าบนโตบอกเลยว่าตามไม่ทันแน่ๆ เออไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้หลบหลีกเอาไว้หนีได้นะคะทุกคน เหมาะสำหรับผู้เล่นที่กำลังเริ่มต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ย เอาไว้หนีดินโลได้ เพราะมันวิ่งเร็วมากๆ แล้วก็เอาไว้หนีแบบ พวกงูพวกอะไรได้นะคะทุกคน ต่อมานะคะทุกคน โอ้โห ข้อนี้น่าสนใจมากเลยก็คือ Raptor เนี่ยสามารถที่จะใช้หอกบนหัวได้นะคะทุกคน แล้วก็สามารถใช้ Assault Rifle ได้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน Assault Rifle นี่สามารถใช้บนหัวได้ เอ้ย ดีเลยสำหรับ พี วี พี นะทุกคน ไอ้เจ้า Raptor เนี่ยเป็นตัวที่เล่นมันตัวหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเร็วนะคะ ทั้งความเร็วในการโจมตี แล้วก็ความเร็วในการวิ่งหนีนะคะทุกคน แล้วก็สามารถที่จะตะครุบไม่ให้เหยื่อหนีได้ อืม นี่แล้วก็กดคลิกขวาตะครุบไปเลยนะ อ่า มันก็เหยื่อเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีได้นะคะทุกคน แต่ก็ต้องเป็นเหยื่อที่เล็กกว่าเจ้า Raptor นะคะทุกคน เนี่ย เออ ต้องเป็นเหยื่อที่เล็กกว่าเจ้า Raptor นะ แล้วก็คนเนี่ย Raptor สามารถที่จะตะครุบได้นะคะทุกคน ต่อมาเรื่องการกระโดด โอ้โห บอกเลยว่า Raptor เนี่ยก็กระโดดไม่ได้แย่นะคะทุกคน สามารถข้ามสิ่งกีดขวาง ข้ามเนิน แล้วก็ข้ามหินที่ลูกเล็กๆได้นะคะทุกคน จะยินว่าก็โอเคเลยนะ เวลาเราจะวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ย การกระโดดเนี่ยก็ช่วยให้เราวิ่งหนีได้เร็วขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะทุกคน ไอ้ตัวนี้เดินมันหนีเก่ง <laughs> ดูดิ มันหนีโคตรเก่งเลยอะ เออ ชายินชอบไอ้เรื่องการหนีของไอ้เจ้าตัวนี้มากๆเลยนะคะทุกคน สำหรับ Raptor แล้วนะคะทุกคนก็เป็นพวกสัตว์กินเนื้อทั่วไปเนาะ ที่มันจะฟาร์มเนื้อ ฟาร์มขน ฟาร์มคิตินเคราติน แล้วก็ฟาร์มหนังได้นะคะทุกคน แต่ชายินขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะ Raptor อยู่เป็นฝูงนะคะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะ ก็ อันนี้เพื่อนชายินนี่หว่า <laughs> Raptor นะคะอยู่เป็นฝูง ก็ถ้าจับมาได้หลายตัวเนี่ย ก็จะดีเลยนะคะทุกคน เพราะว่า Raptor เนี่ยก็จะได้ buff ฝูงมาด้วยนะคะทุกคน ถ้าชายินจำไม่ผิดนะ เท่าที่เคยลองนะคะทุกคนก็คือตัวที่เวลเยอะที่สุดแข็งแกร่งที่สุดก็จะเป็นจ่าฝูงนั่นเองค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยชยินก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ชยินเนี่ยอาจจะต้องมีเสียงแหบไปหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าชยินรู้สึกเจ็บคอมากๆเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยอัดคลิปบ่อยจนแบบคอแห้งกันเป็นแถบเลยนะคะทุกคน ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการไหน หรืออยากเพิ่มเติมอะไรที่ชยินยังไม่ได้บอกสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะชยินยินดีที่จะรับฟังทุกๆความคิดเห็นเลยนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามถึง หกร้อย คนแล้ว เย้ ชยินขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะ ที่มาติดตามชยิน ชยินไม่นึกว่าชยินจะทำได้แล้วก็มาถึงจุดนี้นะคะทุกคน ที่ชยินมาถึงจุดนี้เนี่ยเพราะว่าทุกๆคนนะคะ เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานชยินมาตลอดเลยชยินก็ไม่ขออะไรมากนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่กับชายยินไปนานๆ สำหรับคลิปนี้เนี่ยชายยินก็จับ Raptor ให้น้องแล้วนะ เออไม่เอาแล้วนะ Raptor เนี่ย ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ชายยินด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะทุกคนจะเป็นการฟักไข่ล็อกเด็กใน map Aberration ชินไม่รู้เหมือนกันว่าล็อกเด็กเนี่ยอยู่ map ไหนนะคะทุกคน นอกเหนือจาก map Aberration เนาะ ก็ชีนะคะจะพาเจ้า Reaper เนี่ย ไปขโมยไข่ล็อกเด็กกัน โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน